ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงประกาศธรรมจักร ที่ ป่าอิสิปตเนมิคทาเย ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้าสองร้อยสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่สิบสี่ หน้าที่สี่ร้อยสี่สิบเก้า ข้อที่หกร้อยเก้าสิบเก้า ภิกขุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้ว ที่ป่าอิสิปตเนมิคทาเย ใกล้นครพาราณสี เป็นธรรมจักรที่สมณะหรือพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก จะต้านทานให้หมุนกลับมิได้ ข้อนี้คือ การบอกการแสดงการบัญญัติ การแต่งตั้ง การเปิดเผย การจำแนก และการทำให้ตื้น ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่ประการ สี่ประการได้แก่ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือ หนทางปฏิบัติให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้